ยาจะเป็นยา
สวัสดีค่ะ พบกับเม้งแดง ชาแนลนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเอาปลาข่อนเนาะค่ะ ปลาที่เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วเนาะค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ อยู่ในหลุมเบิ่งเต็มเลยค่ะ พี่น้อง เบิ่งเนี่ย ดินดูเดือดดูเดือดเต็มเลยจ้า ปลา มีแต่ปลาเลยเด้อค่ะนี่ มา จับกันเลยค่ะ ฮะ เนี่ย โอ้ย พี่น้องจ้า เอาเหยื่อ เอาใส่ โอ้ย หลาย เสร็จออกแล้วนี่ เขาต้องวิดเด้ เขาต้องวิดน้ำออกก่อน เดี๋ยว เอากระตา เอานาย ไอ้ป้า ป้า
ให้นุ่นลงเลยบ่
เดี๋ยวเพิ่ง ไม่ได้เอาปากน้ำขาดออกก่อน
เอาไว้ทางนี้เลย
มีมาเก็บก่อน เก็บเปล่าควันนะ เอาควัน สาออกมาแล้วนะจ๊ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ หลายแฮง อันนี้ปลาสาออกมาเด้อค่ะ เบิ่ง หลายคักหลายแน่ เทลงเลย จับ
เขาแล้ว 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 ปลาดุก ปลาดุกแม่ ปลาดุก
ปลาดุกเลย
นี่ นี่
ปลาโค
โอ้ ขอโทษ ขอโทษด้วยจ้าพี่น้องค่ะ เอ้ย เอาขี้โต้เขาไปนำเลย
นี่มาเก็บกับแม่นี่อะ
เขาเก็บตรงนั้นเดี๋ยวบอก
จับยาก มันบ่ได้ใส่ถุงมือ
นี่ ได้มาแล้ว
หลายอยู่ หลายอยู่จ้า หลาย หลาย หลายจ้า เว้ย ขี้พ่มกับปลา เพิ่งเนี่ยจ้ะพี่น้องคะ เดี๋ยว
ได้แล้ว แม่รู้ได้แล้วอีกตัวหนึ่ง
ปลามันหลายแฮง คักแน่คักแน่จ้ะพี่น้อง เนี่ย ปลาดโถ ตัวใหญ่ก็มีเด้อจ้านี่ยะ ปลาตัวใหญ่ๆเลยค่ะปลาข่อเบิ่งน้องขวัญไปตักมาเนี่ย ปลายังมีตัวใหญ่อีกอยู่ค่ะพี่น้อง เก็บเอาให้มันกันลูก เก่งมากเลยค่ะ
ลุงแม่
เด็ดตัวใหญ่ๆเลย หมานๆจ้ะพี่น้องอู้สุดยอดสุดยอดจ้ะปลาข่อน บวกเดียวเด้อค่ะนี่ ปลา โอ้ ปลากับกันหลายปลากระบอกเนาะ ปลาปลาปลา ปลาพี่น้อง สุดยอด
อันนี้ปลารุนด่วนเด้อ เอาไปตัวหนึ่งอะแม่ ปลามันอยู่ในนี่
ยอด เดี๋ยว เครื่องกระตาแล้วจ้ะพี่น้อง แป๊บเดียวเด้อจ้ะนี่ ยังบ่ทันหมดเด้อค่ะเหลืออีกหลายแห้งค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราสิเอากันต่อจ้าป้าไหหาหน่อย
นี่เด้อ
ป้านี่ของแมงดำตักขึ้นมา บาทเดียวได้นี่ เบิ่งแน่จ้าป้าหลายบ่หลายเนาะค่ะพี่น้อง ป้าสุดยอดสุดยอดป้าอีหลีจ้ะ ไป
แม่
ตักต่อจ้า คอนแล้วจ้าคอนแล้ว
นี่
อันนั้นก็ตะกร้ามาจับเลย
ฮะ
เอาตะกร้ามา ตะกร้าก็มึงนั่นแหละ
ป้าอยู่ ใช้มือจับเลยนะ
เออ
โอเค ใช้มือจับเลยมาเลย
ใส่มือจับเลย
นี่จะไปไหนได้ เออคิดว่ากระดุกกระดิกเลยเจ๊หนู อุ้ยดังเลย
เดี๋ยวไปโหลดไปเอา
มันเปิดเลยเด้อ โอ๊ยโอ๊ย
เนี่ยมันเป็นโกนเลยน่ะ มันหลายแห่งนะ
เจอปูของ
โอ้ยเป็นก่อนเป็นก่อนเลยเนี่ย
หนูเปิดอีกก่อน
เก็บเลยเก็บเลย
นี่ ได้หลายอยู่ ของงบมันก่อนเลย มันเป็นมิตรกับฉันไหมนะ เดี๋ยวเร็ว นี่เป็นฟูๆอยู่นี่ นี่ก็ เยอะ
มึงเดี๋ยวมีแต่ปลามาเลยเด้อจ้ะนี่โอ้ยเบิ่งเลยนี่ ปลาล้วนๆ นี่ มีแต่ปลา นายไปเทก่อนนาย โอ้ย
มันจะจับตัวใหญ่อยู่ เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ย อะไร จะเป็นอะไรนะ เจ๊เดียว เฮ้ยแม่มันออกไปหมดแล้ว
อย่าพึ่งลุยฟังนั้นแล้วฟังนี่หมดก่อนนี้ ฟังนี่ยังไม่ทันหมดเลยลูก
โอเคใหญ่บอง
เดี๋ยวมัน สิจมกัน ห้อย
หอยตีน
ตีนเจ้าของมันเสียอย่าง
โอ้
มันต้องเอาเป็นฟังๆก่อนเนี่ย มองนี่ยังหัวเป็นโดๆอยู่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ว้าย ตีมันหล่น ตีมันลื่น ตีมันลื่นก็ใช่ไหมตีมันลื่น เอาตีมันลื่น โอ้ใช่เดี๋ยวนี้
เห็นบ่
โอม
สิได้กระตาหนึ่งมันยังพันหมดอยู่ เดี๋ยวไปตั้งน้ำอยู่สระมาล้าง มันบ่นี่เต็มอยู่เนี่ย
ต้นนี้นุคุณนะ
มันตัวใหญ่ ปลานี่ มึงเนี่ยจ้านี่โอ้ยปลาล้วนๆ พี่น้องมาปลาข่อนเด้อจ้านี่โอ้ยนี่ กำถึงมีแต่ต้มปลาแลนดุดๆๆเต็มอยู่นี่จ้า มาเด้อจ้ามาจับปลาข่อนนำกันโอ้หลายแฮงพี่น้องเลยเป็นกระตาแล้วเนี่ย สิเต็มตาใหญ่ละค่ะนี่ มีแต่ปลาล้วนๆเด้อค่ะนี่ เต็มตาใหญ่แล้วค่ะ สุดยอดดีๆจ้า
เด้อพี่นาง ของเราได้ตัวใหญ่
ลายขักลายแน่ลายอีหลีลายอีหลอ ปลาข่อนปลาข่อน
หน้าชนดา อะไร ไว้ หนูแดง คุณแม่หนูแดง โอ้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  โอ้ จะป้าล้วนๆเลยตรงนี้เลย ว้ายหลบ คนนี้ ปู
น้ำไม่มาเวียน
ว้าย
แม่พี่ควันปะแม่พี่
ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
โอ้
แม่จ๋าช่วยหนูด้วย หนูกินก็อยู่บนหลังคาตกลงมาทางนี้
ป๊าดเต็มตา เต็มตาใหญ่จ้า ป๊าด
หนูบ่ยอมแพ้
ป้าจ้ะ ล้วนๆเลย ทายกับตา
ไม่ยอมแพ้
ไม่จ้ะ
ไม่ยอมแพ้ เราต้องสู้ประเทศไทย
มาขักไล่แน่พี่น้องเอ้ย ไหนอาจารย์ว่า ปลาข่อนปลาข่อน หน้านี่บ่าวเหม่งมาเกี่ยวมือว่านเนาะค่ะพี่น้องแล้วเพิ่นบอกว่ามีปลาข่อนเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่ามีปลาข่อนแล้วเพิ่นบอกให้มาเอาค่ะ บ่คิดว่าสิป้านนี่เนาะค่ะอู้ สุดยอดเลยค่ะนี่ คือสิสองตาพุ่นละค่ะนี่ ตาเลยค่ะพี่น้องค่ะตานั่นเนาะค่ะไกลๆนะลูก ป๊าดงามๆค่ะพี่น้องปลาข่อน
กดออก
ดีค่ะ ป๊าดหมานอยู่เด้อค่ะปลาข่อนสองกระตาจ้ะพี่น้อง นี่ตาหนึ่งค่ะ ป๊าด สองกระตาเลยจ้ะเอ๊ะเล่มีแต่ปลาเข็งค่ะ ป๊าดพี่น้องสะอ้อนบ่จ้ะ เฮ้ย ติโท งามๆค่ะปลาเข็ง ป๊าดหมานสุดๆค่ะบวกหน่อยๆเนาะค่ะบวกกับบริใหญ่ปานใดเด้อค่ะพี่น้องได้สองกระตาเอเล่ เนี่ยบวกหน่อยๆค่ะพี่น้องค่ะได้สองกระตาค่ะ ม่วนปะครับ
แอกแก้วที แก้ว
แผนกจับปลา ค่ะอีหลี ค่ะสำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเม้งได้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ